อาเมน สวัสดีวันพฤหัสที่สี่ธันวาคม วันนี้ผมจะมาแบ่งปันหัวข้อที่ว่าพระประสงค์นิรันดร์ พระประสงค์นิรันดร์ ในหนังสือหนึ่ง เอเฟซัสบทที่หนึ่งนะครับข้อสี่ ได้บอกกับเราว่าดังเช่นในพระคริสต์ พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลก เพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ อาเมนไหมพี่น้อง พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนสร้างโลก อันนี้เข้ามาสู่มิติฝ่ายวิญญาณและทำความเข้าใจ ในเรื่องของฝ่ายวิญญาณกับในเรื่องของฝ่ายกายภาพ มันคนละเรื่องนะครับสวรรค์ไม่มีเวลานะครับ แต่ว่าเมื่อพระองค์ทรงสร้างโลกพระองค์ทรงตั้งต้นเวลาให้กับโลก นะครับ เพราะนั้นคำว่าทรงเลือกเรานะแปลว่าเลือกอย่างตั้งใจ คัดออกมาเฉพาะ เลือกไว้ด้วยความรัก คือการเลือกที่ไม่ใช่แบบสุ่มเอานะเพราะนั้นชีวิตของเรา ทุกวันนี้นะครับสำหรับทุกคนที่ได้ยินและได้ฟังคลิปนี้ ชีวิตเราไม่ได้ถูกจับสลากได้ นะไม่ใช่บังเอิญไม่ใช่ฟลุกนะครับแต่เป็นการเลือก ที่เหมือนกับเจ้าบ่าวเลือกเจ้าสาว พ่อแม่เลือกบุตรบุญธรรม อาเมนไหมพี่น้องเพราะฉะนั้นความหมายลึกๆคือคุณไม่ได้เกิดมาเพราะว่าอุบัติเหตุ นะไม่ได้เกิดมาเพราะบิ๊กแบงนะฮะ คุณถูกเลือกด้วยความรักส่วนตัว ก่อนโลกจะมีรูปแบบ ก่อนโลกจะมีเวลา ก่อนที่เวลาจะเริ่มต้นขึ้น อาเมนพี่พี่น้อง รับให้ได้นะครับในมิติฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นความจริงด้วย คำว่าในพระองค์นะครับในพระคริสต์ พระเจ้านะครับตั้งพระประสงค์สำหรับคุณผ่านพระเยซูคริสต์ นั่นหมายความว่าคุณถูกออกแบบมาในพระเยซู คุณมีคุณค่าในพระเยซู พระประสงค์ของคุณถูกซ่อนอยู่ในพระเยซูนะพระเยซูหรือพระคริสต์นะครับ ก็คือกันนะครับผม ไม่มีใคร หยิบพระประสงค์ของคุณไปได้เพราะมันอยู่ในพระเยซูนั่นเองอาเมนไหมพี่น้อง ประโยคต่อมานะครับหรือว่าคำ วลีต่อมาคือก่อนจะทรงสร้างโลก คำนี้เนี่ยถ้าแปลตรงตัวคือ วางรากฐานของจักรวาล นะไอ้ก่อนการสร้างโลกเนี่ยคือพระเจ้านะฮะพระบิดาเนี่ยทรงวางรากฐานของจักรวาลนั่นหมายถึงว่าก่อนที่จะมีเวลา ก่อนที่จะมีแสงแรก ก่อนที่จะมีอะตอมแรก พระเจ้าคิดถึงคุณอยู่ในหัวใจของพระองค์อยู่แล้วอาเมนไหมพี่น้อง รับให้ได้นะครับ คุณเป็นแผนการ ที่พระองค์นั้นทรงเตรียมไว้ล่วงหน้า สำหรับ แผนการนิรันดร์ของพระองค์เพราะนั้นไม่ใช่ผลลัพธ์ของเหตุบังเอิญ ไม่ใช่บังเอิญนะครับ ต่อมาในเอเฟซัสเมื่อกี้ข้อสี่ใช่ไหมครับเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อห้า ได้บอกกับเราว่าพระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรักให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ ตามความชอบพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์อาเมนไหมพี่น้อง เพราะนั้นคำว่ากำหนดไว้ล่วงหน้า นะฮะ ตีความหมายออกมาว่าพระองค์นั้นกำหนดเส้นทางของเราไว้ล่วงหน้า วาดแผนที่ชีวิตของเราไว้ ในพิมพ์เขียวนะครับที่เขาเรียกว่า blueprint นะครับพิมพ์เขียว คือเราถูกออกแบบเราถูกสร้างเหมือนเหมือนวิศวกรจะสร้างบ้านเขาก็จะมีแบบใช่ไหมฮะสร้างตามแบบนะครับมีการคำนวณไว้อย่างเป๊ะๆนะฮะเพราะนั้น คำว่า กำหนดไว้ล่วงหน้าเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่ากำหนดทุกอย่างแบบหุ่นเชิดนะ แต่หมายถึงว่า กำหนดแบบแผน เรียกว่าแบบแผนที่มีจุดหมายปลายทางที่แม่นยำถูกต้องและถูกกำหนดไว้แล้ว เพราะนั้นจุดหมายคืออะไร จุดหมายสำคัญก็คือให้เรานั้นเป็น Son of God เป็นบุตรนะหรือเป็นลูกที่รักของพระเจ้า อาเมนไหมพี่น้องบอกกับตัวเองว่าฉันเป็นบุตรที่รักของพระเจ้า ต่อมานะครับคำว่าให้เราเป็นบุตรนะครับให้เราเป็นลูกเนี่ยแปลว่ารับเรามาเป็นลูกบุญธรรมในบ้านอย่างสมบูรณ์แบบ นะคือง่ายๆคือถูกต้องตามกฎหมายของสวรรค์นั่นแหละ เพราะนั้นในโลกมนุษย์เนี่ย เราจะรับใครมาเป็นลูกบุญธรรมเราก็ต้องไปจด ทะเบียนใช่ไหมครับ ไปที่อำเภอเพื่อไปจด ว่าเราขอยอมรับคนนี้คนนี้นะเป็นลูกพอหลังจากจดเสร็จเรียบร้อย นั่นแหละเราเป็นลูกโดยถูกต้องตาม กฎหมายแล้วมีสิทธิ์เท่าเทียม ลูกโดยสายเลือดจริงๆของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเป๊ะๆไม่มีอะไรที่มัน น้อยหรือด้อยไปกว่าเลยนะครับเพราะนั้นลูกบุญธรรมในกฎหมายของโรมันในยุคก่อนเนี่ย ในยุคอัครทูตอ่ะก็คือเหมือนเราในปัจจุบันนี้แหละนะครับมีสิทธิ์เท่ากับลูกแท้รับมรดกทุกอย่างเหมือนกันบิดาต้องคุ้มครองจนสุดกำลัง และก็ไม่มีสิทธิ์ถูกตัดออกจากตระกูลด้วย อาเมนไหมพี่น้องนี่คือฐานะที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้กับเรา ลูกที่ไม่สามารถถูกปฏิเสธได้ การประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงของเรานะครับพระประสงค์นิรันดร์ข้อแรกคือ พระเจ้าต้องการเราเป็นลูก นะฮะมากกว่าคนรับใช้ และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ในชีวิตคือการดึงเราเข้าไปใกล้ พระบิดา อาเมนไหมพี่น้อง หนังสือโรมนะครับบทที่แปดข้อยี่สิบเก้านะครับ ได้บอกกับเราว่าเพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้ว พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนให้เป็นตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมาก คำว่าเป็นเหมือนพระฉายานะครับรากศัพท์แปลว่ามีรูปร่างแบบเดียวกัน สอดคล้องกันในลักษณะ นะ ซึ่งไม่ใช่หน้าตาเหมือนแต่เป็นลักษณะชีวิตและจิตใจที่เหมือนนะครับเพราะนั้นพระประสงค์คือ เรานะครับให้เรามีหัวใจเหมือนพระเยซู ให้เรามีความรักเหมือนพระเยซู ให้เรานั้นมีการตอบสนองต่อปัญหาแบบพระเยซู ให้เราเห็นคนอื่นๆแบบที่พระเยซูเห็นที่แบบที่พระเยซูมอง ความบริสุทธิ์ของเราก็เป็นแบบพระเยซู เพราะนั้นการวางใจในพระบิดาก็ต้องเป็นเหมือนแบบที่พระเยซูนั้นทรงวางใจในพระบิดาอาเมนไหมพี่น้องนี่คือเป้าหมายสูงสุดของชีวิตฝ่ายวิญญาณทั้งหมด คือ ยึดเอาพระเยซูคริสต์นั้นทรงเป็นแบบอย่าง เพราะเมื่อกี้ตอนต้นเราได้รู้ไปแล้วว่า เราถูกสร้าง โดยพระองค์เพื่อให้เราอยู่ในพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเริ่มต้นที่พระเยซูนะครับ ว่าประโยคต่อมานะครับเพื่อพระบุตรจะเป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมาก พระเจ้านะครับต้องการให้พระเยซูนั้นมีครอบครัว มีพี่น้องนะครับหรือว่ามีน้องน้องเนี่ยจำนวนมากมาย แล้วน้องๆ ของพระเยซูก็คือพวกเราคือพวกคุณนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ถูกเรียกให้เป็นทาสในครอบครัวสวรรค์ แต่ถูกเรียกให้เป็นพี่น้องร่วมกับพระเยซูคริสต์อาเมนไหมพี่น้องเราเป็นพี่น้องร่วมกับพระเยซูคริสต์เพราะนั้นมรดกทั้งสิ้นของพระเยซูพระเยซูได้อะไรเราก็ได้อย่างนั้น พระบิดาทรงจัดเตรียมให้พระเยซูอย่างไรเราก็มีสิทธิ์มีส่วนด้วยกันกับพระเยซูคริสต์แบบนั้นอาเมนไหมพี่น้องเพราะนั้น พระเจ้าจะยอมให้เรานะครับหรือว่าจะยอมให้คุณนั้นผ่านสถานการณ์ต่างๆเพื่อสร้างคุณให้เหมือนกับพระเยซูมากขึ้น สิ่งที่คุณเจอไม่ใช่โทษแต่คือการปั้นแต่งปั้นทรงชีวิตทั้งภายในและภายนอกของคุณ เสียใหม่ อาเมนไหมครับ ในเอเฟซัสนะครับบทที่สองข้อสิบข้อต่อมา ได้บอกกับเราว่าเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อทำการดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว เพื่อให้เราดำเนินตามอาเมน เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์คำว่าฝีพระหัตถ์ก็เหมือนกับ เอ่อเราเป็นบทกวีเราเป็นหนังสือเราเป็นผลงานชิ้นเอกเราเป็นงานศิลปะ นะฮะเพราะนั้นคุณคืองานศิลปะที่พระเจ้าปั้น เราไม่ใช่ผลงานที่เป็นด่วนๆนะครับคุณไม่ใช่ผลงานด่วนๆไม่ใช่รีบร้อนทำให้มันเสร็จๆไปแต่เป็นผลงานที่พระองค์นั้นทรงภาคภูมิใจ แล้วตัวคุณล่ะภาคภูมิใจในการที่คุณได้เป็นลูกพระของพระเจ้าหรือไม่ คุณเข้าใจในสิทธิ์เข้าใจในความรักที่พระองค์นั้นทรงรักเรารักคุณหรือไม่นะ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะถ้าเราเข้าถึงพระคุณของพระองค์เราก็พร้อมที่เราจะติดตามพระองค์เพราะเรามองเห็น ขอพระเจ้าเปิดตาคุณ ชีวิตของคุณคือบทกวีที่พระเจ้าเขียนด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ชีวิตของเราถูกกำหนดและถูกขีดถูกเขียนโดยพระหัตถ์ของพระเยซูคริสต์หรือพระหัตถ์ของพระบิดาเอง นะฮะเพราะนั้น ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดี ประโยคต่อมานะครับการดีเนี่ยไม่ใช่การทำดีทั่วไปแต่คืองานที่พระเจ้ากำหนดเฉพาะสำหรับคุณสำหรับคุณนะครับไม่เหมือนใครไม่มีใครแทนได้คุณถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนั้นโดยเฉพาะ อาเมนไหมพี่น้องเพราะนั้นคำว่าซึ่งพระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้ล่วงหน้าเพื่อเราดำเนินเอ่อเพื่อให้เราดำเนินตามนั้น เตรียมไว้นะครับคำว่าเตรียมไว้แปลว่าปูทางไว้ล่วงหน้าจัดวางจังหวะชีวิตไว้ล่วงหน้าสร้างความสัมพันธ์และโอกาสที่เหมาะสมกับเราเสมอ แล้วก็ล่วงหน้าด้วย นี่หมายความว่าคุณไม่ต้องวิ่งหาพระประสงค์ ของพระเจ้าในชีวิตเลย เพียงแค่คุณเดินตามพระองค์ แล้วงานที่พระองค์นั้นทรงเตรียมไว้จะถูกเปิดออกทีละก้าวทีละก้าว อาเมนไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ใครยังคงวิ่งตามหาพระประสงค์ว่าพระองค์ทรงมีเดสตินีหรือพระประสงค์สูงสุดในชีวิตเราอย่างไร ผมคิดว่าเรากำลังไม่เข้าใจในวันนี้ในจุดนี้แล้วเราก็หลงทางออกไปไกลพอสมควร เพราะพระประสงค์นั้นมีอยู่ในเราตั้งแต่แรก เรามีเอ่อเขาเรียกอะไรพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตเราได้ถูกกำหนดไว้แล้วในพิมพ์เขียวในบลูพรินท์นั้นนะครับ เพียงแค่วันนี้เราเดินตามพระองค์ แล้วเราก็จะเห็นเลยว่าพระองค์นั้นทรงเตรียม อะไรไว้ให้กับเราทีละประตูทีละขั้นก็จะถูกเปิดเผยออกมา สรุปนะครับ พระองค์เลือกเราก่อนตั้งโลก เรามีตัวตนก่อนที่โลกจะมีเวลาแล้ว พระองค์กำหนดให้เราเป็นลูกในบ้าน ฐานะของเราของคุณนั้นมั่นคงกว่าเลือด เนื้อของโลกอีกนะครับพี่น้อง ประการต่อมาพระองค์สร้างเรามาให้เหมือนกับพระเยซู นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา หัวใจของพระบิดาคือต้องการจะสร้างเราให้เป็นพระฉายาหรือพระฉายของพระเยซูคริสต์ นะครับ ต่อประการสุดท้ายนะครับ พระองค์เตรียมงานเฉพาะไว้ให้กับคุณ งานที่ตรงกับของประทานและการทรงเรียกของคุณ แล้ว ถูกเตรียมไว้แล้ว คุณถูกเตรียมไว้แล้ว คุณถูกกำหนดไว้แล้ว คุณถูกสร้างไว้ล่วงหน้าแล้ว ทั้งหมดอยู่ในพิมพ์เขียวของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณแล้ว อาเมนพี่น้อง นี่คือแผนการนิรันดร์ นี่คือพระประสงค์ที่ไม่มีวันสั่นคลอน และพระเจ้ากำลังทำให้สำเร็จในชีวิตของคุณทีละขั้น พระองค์ทรงทำในส่วนของพระองค์ ตอนนี้ก็อยู่ที่คุณว่าคุณทำในส่วนของคุณหรือไม่ เมื่อเราทำในส่วนของเรา พระเจ้าทำในส่วนของพระองค์ เมื่อมันบรรจบกัน แมทชิ่งกันเป๊ะ ในจังหวะเวลาในห้วงจังหวะเวลาที่พอดิบพอดีตามพิมพ์เขียวนั้น คุณลองคิดดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในชีวิตคุณ วันนี้พระเจ้าหรือคุณ ที่ เป็น ผู้ทำให้ ไม่เป็นไปตามพิมพ์เขียวนั้น ไม่เป็นไปตามพระประสงค์นั้น ขอให้ใคร่ครวญแล้วคิดแล้วเริ่มต้นใหม่พี่น้องยังทันครับ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านให้ พระคำของพระเจ้า ให้ถ้อยคำของพระเจ้า ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ได้พูดกับคุณผ่านคลิปแบ่งปันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ